ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับที่มากับเจ้าตัว Volvo นะครับตัว XC60 นะครับซึ่งระบบเครื่องเสียงนะครับที่มากับเจ้าตัว Volvo นะครับจะเป็นของ Bowers & Wilkins นะครับตัวลำโพงตัวนี้นะครับเป็นไซส์ขนาด 3 นิ้วนะครับวันนี้ครับสิ่งที่เราจะทำการอัปเกรดนะครับหนึ่งนะครับลำโพงนี้นะครับเราใช้ลำโพงเดิมๆหมด สิ่งที่เราทำการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราทำการออกแบบนะครับติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับเป็นการดีไซน์ให้เหมาะสมกับรถ Volvo ตัว XC60 โดยเฉพาะ พร้อมกับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปนะครับเพื่อไปทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมนะครับขั้นตอนนะครับและตำแหน่งนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับในรถ Volvo นะครับตัว XC60 คันนี้นะครับวันนี้เราได้เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับอยู่ที่ใต้เบาะฝั่งคนขับนะครับพร้อมกับทำการยึดแน่นหนาครับมีความลงตัวนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการวายสายของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบดีไซน์เจ้าตัวตู้ SubWoofer โดยใช้โปรแกรม Bass Box นะครับในรถ Volvo นะครับตัว XC60 เรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบดีไซน์ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นไหมครับหลังจากที่เราได้ทำการออกแบบนะครับดีไซน์เจ้าตัวตู้ SubWoofer เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับพื้นที่ใช้สอยเรายังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับตำแหน่งนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็อยู่เหมือนเดิม นะครับแล้วดูนะตำแหน่งนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer ซึ่งมีไซส์ขนาด 10 นิ้ว เราได้ทำการออกแบบนะครับมีความลงตัวนะครับพื้นที่ใช้สอยเหมือนเดิมนะครับพร้อมกับมีการเล่นดีไซน์นะครับเล่นไฟ LED นะครับนะฮะนี่คือการออกแบบดีไซน์ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบพลังเบสกันดูนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor พร้อมกับเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ sub นะครับโดยใช้โปรแกรม Bass Box มาทำการคำนวณในการออกแบบตัวตู้ sub นะครับให้เหมาะสมกับรถเจ้าตัว Volvo XC60 คันนี้นะครับ พร้อมกับเห็นไหมครับขั้นตอนในการ setup นะครับเรามีการนำสัญญาณนะครับ Input นะครับในระบบนะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่พร้อมกับทำการ cut off ครับของลำโพง midrange ชุดหน้า mid bass นะครับลำโพง midrange ชุดหลังแล้วก็ center นะครับทำการ cut off นะครับให้ความถี่ทำงานได้ต่อเนื่องนะครับไม่เกิดเป็น overlap พร้อมกับวันนี้เรามีเป็นตัวแอปพลิเคชันนะครับมาทำการวัดค่า RTA นะฮะเพื่อการปรับแต่งค่าพารามิติกมีความแม่นยำนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับให้สังเกตนะครับการทำงานของเจ้าตัว SubWoofer นะครับให้เบสที่หนักแน่นแล้วนุ่มนวลนะครับการฟังสึกแหมมีความตื่นเต้นนะครับโดยเฉพาะเสียงร้องนะครับโดดเด่นนะครับเสียงกลางเปิดนะครับปลายแหลมพิ้วเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับให้สังเกตนะครับการทำงานของตัว SubWoofer นะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับเสียงร้องโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมพิ้วนะครับเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
If you're down and out and you hurt real good, come on over to the place I work, and all your loneliness.
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังกันครับ การทำงานของเจ้าตัว SubWoofer นะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับฟังได้หลากหลายสไตล์ โดยเฉพาะเห็นไหมครับเสียงคนร้องนะครับโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมพิ้วเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับในรถ Volvo ตัว XC60 คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับลำโพงเราก็ใช้ลำโพงเดิมๆเพียงแต่เรานำเจ้าตัว processor เข้าไปทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว Volvo นะครับตัว XC60 นะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End นะครับงบประมาณไม่สูงมากนะครับได้ character เฉพาะนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Volvo ตัว XC60 คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ